สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่แบงค์ค่ะ ซื้อรถกับทางน้องแพรเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคดีครับบริการดีแล้วก็ชุดแต่งก็ให้ตามที่ต้องการ ครับ
ตัวรถเป็นไงบ้างคะพี่
ชอบเลยครับดูเลยข้างในโอเคมากเลย
แล้วตัวที่แต่งไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลงตัวหมดทุกอย่างครับอยากตามที่อยากได้เลยครับ
แล้วคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่แบงค์ไหมคะ
ใช่ครับผมคันแรก
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ฟอร์ดคะพี่
ผมว่ามันดูใหญ่แล้วก็ดู มันดูใหญ่ดูสูงดี ผมว่าเหมาะสำหรับผมนะครับ
แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่ได้ตัวรถอย่างเดียวด้วย
ใช่ครับ
ได้ทองด้วย
ได้ทองคำคุณด้วย
เป็นยังไงบ้างคะพี่ นี่ต้องให้ดูหน่อยเพราะว่า
ต้องให้ดู
ต้องให้ดูนิดนึงนี่ค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคเลยซื้อรถได้ทองด้วยบาทหนึ่ง
<laughs> ซื้อ
นะครับ
ได้ชุดแต่งได้ทอง
รถได้ทองด้วย
ใช่ครับ
โอ้ได้ครบหมดเลย
ใช่ครับ
การบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA สาขาพระราม 5 เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับดีบริการดีต้อนรับดีมีน้ำมีอะไรขนมให้กินด้วยครับโอเคดีมาก
อยากให้ทางพี่แบงค์อะค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าออกรถแล้วได้ทองแบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไม่ยากครับแค่จองแค่แล้วก็เงินมัดจำ แล้วก็ได้ทองละบาทหนึ่ง
<laughs> ได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ไว้ใจออกรถกับทางหนูแล้วก็โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 นะคะก็ให้รถคันสปอร์ตคันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นรถที่ขนเงินขนทอง แล้วก็แบบเดินทางปลอดภัยกับพี่แบงค์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับ
คนแล้วหนึ่งชิ้น
คนละหนึ่งชิ้น
คนแล้วหนึ่งชิ้น
<laughs> ครับ
อย่างเงี้ยต้องขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ